สวัสดีครับช่างตี๋นะครับวันนี้จะมารีวิวงานตัวกำคอมินินะครับ งานไม้ทั้งลำนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ยาวรวม 145 เซนนะครับชัก 60 เซนนะครับ อุปกรณ์ไปครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ท้ายทำจากไม้สักนะครับ ส่วนรางจะเป็นรางประดู่นะครับ ส่วนศูนย์เล็งหน้าหลังตัวนี้จะเป็นศูนย์เล็งสแตนเลสนะครับ ส่วนไกจะเป็นไกกล่องสแตนเลสมี safe อย่างดีเลยนะครับกล่องไกอลูมิเนียมนะครับ ปีกอลูมิเนียมหนา 6 มิลนะครับ ไปพร้อม roller เลยนะครับ ชุดของแถมจะมียางมีสาย PE มีลูกดอกแถมให้ครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ ราคา 2,099 บาท พร้อมใช้งานเลยครับ ไปสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เป้าจะเป็นกระป๋องปลากระป๋องนะครับ แม่นๆเลยครับ สนใจสั่งได้เลยนะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ งานไม่ต้องรอคิวนะครับ 2,099 บาท พร้อมใช้งานเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ